ว่าความเป็นไปได้จากการคุยสองนาที แล้วก็เข้าใจว่าทางฝั่งแฮกเกอร์นะใช้มีมีการออกข่าวมานะว่าใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ในการขโมยข้อมูลส่วนบุคคล ฟังดูแล้วเนี่ยพยายามที่จะเชื่อมโยงกับทางเทคนิคหรือแม้กระทั่งคุยกับทางผู้รู้ ของของแหล่งที่อาจจะเป็นต้นตอของความเสียหายเองเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ยากมากหรืออย่างล่าสุดเนี่ยสมาคมธนาคารไทยก็ออกมาแล้วนะครับว่าการทำธุรกรรมกับธนาคารเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นวงเงินเยอะๆมันต้องมีเรื่องของการสแกนใบหน้า เชื่อมกับการที่เรามีแอปอยู่ในอยู่อยู่บนมือถือเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุยเฉยๆแล้วข้อมูลออกไปเนี่ยคิดว่าความเป็นไปได้น้อยมากแต่อย่างไรก็ตามก็เข้าใจว่าทางทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็กำลัง อะไรอะเรียกว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ว่าเหตุครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องเนื่องจากอะไรแต่คิดว่าความเป็นไปได้จากการคุยสองนาทีแล้วสามารถที่จะเอาข้อมูลส่วนบุคคลที่ล่วงรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับเลขที่บัญชีเราสามารถที่จะโอนเงินจากธนาคารได้เนี่ย
ตรวจสอบ
ในในปัจจุบัน เท่าที่ทำธุรกรรมกับธนาคารมาหรือในส่วนของสมาคมเองที่คลุกคลีกับทางฝั่งธนาคารเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้ยากมากครับ